วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อเป็ด Duck ค่ะ สัตว์ปีกเศรษฐกิจที่ไม่ได้มีดีแค่ไข่ แต่เนื้อยังเป็นอาหารเลิศรสที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ทำไมเนื้อเป็ดถึงกลายเป็นอาหารของฮ่องเต้ในราชวงศ์จีน และอย่างไรเป็ดจึงแพร่กระจายจนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจสำคัญในหลายทวีป เรามาตามรอยเรื่องราวของเนื้อเป็ดกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Eatology เส้นทางอาหารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเนื้อเป็ด ซึ่งเป็นมากกว่าอาหารจานโปรด แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมด้วยค่ะทำไมเนื้อเป็ดจึงมีรสชาติอร่อย และแตกต่างจากสัตว์ปีกอื่น และอย่างไรการเลี้ยงเป็ดในแต่ละภูมิภาคจึงมีเอกลักษณ์ เรามาเริ่มต้นการเดินทางเข้าสู่โลกของเนื้อเป็ดกันค่ะ เรื่องราวของเนื้อเป็ดที่โด่งดังที่สุดก็คือ เป็ดปักกิ่งค่ะ ทำไมเป็ดปักกิ่งถึงถูกเรียกว่าเป็นอาหารของฮ่องเต้ เพราะมีต้นกำเนิดมาจากครัวหลวงในเมืองหนานจิง มณฑลเจียงซู ก่อนจะถูกถ่ายทอดมายังปักกิ่งในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ในยุคราชวงศ์หมิง ทำให้เมนูนี้เคยถูกสงวนไว้ให้เฉพาะเชื้อพระวงศ์และขุนนางระดับสูงเท่านั้นค่ะ นอกจากเอเชียแล้ว เนื้อเป็ดยังมีความสำคัญอย่างยิ่งในยุโรปด้วยค่ะ อย่างไรเป็ดจึงกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญในยุโรป เพราะมีการเลี้ยงเป็ดเพื่อบริโภคเนื้อและทำฟัวกรามาอย่างยาวนาน ทำให้ประเทศฝรั่งเศสได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ผลิตเนื้อเป็ดมากที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป ซึ่งการบ่งบอกว่าเป็ดเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญในวัฒนธรรมอาหารของทั้งโลกตะวันออกและตะวันตกค่ะ ในประเทศไทย เป็ดถูกเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย ทั้งเพื่อเอาไข่และเอาเนื้อค่ะ ทำไมเป็ดบางสายพันธุ์ถึงได้รับความนิยมเป็นพิเศษในไทย เพราะมีเป็ดสายพันธุ์พื้นเมืองที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี เช่น เป็ดนครปฐมและเป็ดปากน้ำ ซึ่งมีความทนทานและให้ผลผลิตที่ดี ทำให้เป็นที่นิยมเลี้ยงทั้งแบบไล่ทุ่งและแบบฟาร์ม เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในหลายภูมิภาคค่ะ เนื้อเป็ดถือเป็นเนื้อสัตว์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากค่ะ ทำไมเนื้อเป็ดถึงดีต่อร่างกาย เพราะอุดมไปด้วยโปรตีน ธาตุเหล็ก วิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง ที่ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ทำให้การบริโภคเนื้อเป็ดช่วยสร้างพลังงาน บรรเทาความวิตกกังวล และบำรุงกำลัง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงถูกยกย่องในทางการแพทย์แผนโบราณว่ามีสรรพคุณในการบำรุงร่างกายค่ะ ตามการแพทย์แผนโบราณของเอเชีย เนื้อเป็ดมีคุณสมบัติเฉพาะตัวค่ะ ทำไมเนื้อเป็ดถึงมีสรรพคุณเย็น เพราะถูกจัดเป็นอาหารที่มีรสเย็น ซึ่งเชื่อว่าช่วยถอนพิษร้อนในร่างกาย และบำรุงอวัยวะภายในได้ ทำให้เนื้อเป็ดถูกนำมาใช้เพื่อบำรุงร่างกาย ขับปัสสาวะ และรักษาโรคที่เกี่ยวกับความร้อนหรือไฟในร่างกายบางชนิด ซึ่งการมองคุณสมบัติทางอาหารในมุมมองที่ต่างจากแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ แม้ว่าเนื้อเป็ดจะมีไขมันสูงกว่าสัตว์ปีกบางชนิด แต่ไขมันส่วนใหญ่อยู่ที่ใต้ผิวหนังค่ะ อย่างไรเราจึงยังบริโภคเนื้อเป็ดได้อย่างมีสุขภาพดี เพราะไขมันเป็ดมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง คล้ายกับน้ำมันมะกอก ทำให้หากบริโภคอย่างเหมาะสมและเลาะหนังออก จะสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ ซึ่งเป็นการบริโภคที่เน้นการรับประทานเนื้อมากกว่าส่วนไขมันและหนังค่ะ เป็ดเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ ทำไมเป็ดถึงมีจำนวนมาก เพราะเป็ดสามารถเลี้ยงได้ง่ายในหลายสภาพภูมิประเทศ และมีประโยชน์ถึงสองทาง คือให้ทั้งเนื้อและไข่ ทำให้ทวีปเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการเลี้ยงเป็ดรวมกันกว่า หนึ่งพัน ล้านตัว ซึ่งแสดงถึงบทบาทสำคัญของเป็ดในอุตสาหกรรมปศุสัตว์โลกค่ะ เนื้อเป็ดมีประโยชน์สูงมาก เพราะอุดมด้วยโปรตีน ธาตุเหล็ก และวิตามิน บี ที่ช่วยบำรุงระบบประสาท และช่วยในการไหลเวียนของโลหิตค่ะ ทำไมต้องระวังในการบริโภค เพราะเนื้อเป็ดมีรสเย็น และมีสารพิวรีนสูง ทำให้ผู้ที่มีภาวะหวัดภายใน มีไข้ โรคเกาต์ หรือลำไส้อักเสบเรื้อรัง ควรจำกัดการบริโภค ซึ่งเป็นการเน้นย้ำว่า แม้เนื้อเป็ดจะมีประโยชน์ แต่ก็มีข้อจำกัดสำหรับบางกลุ่มคนค่ะ เนื้อเป็ดเป็นอาหารที่เลิศรสและเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ตั้งแต่เป็นอาหารชั้นสูงของฮ่องเต้ จนถึงเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายและมีประโยชน์หลายๆ ความเข้าใจในคุณค่าทางโภชนาการ และข้อควรระวังในการบริโภค จะช่วยให้เราเพลิดเพลินกับเนื้อเป็ดได้อย่างเต็มที่ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากเรื่องราวของเนื้อเป็ดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีค่ะ